โอ้โห ธรรมชาติสวยงามมากเลยครับคลิปนี้ เพื่อนๆเห็นหมูไหมครับ มีหมูกี่ตัวครับบ้านหลังนี้ คิดว่าบ้านหลังนี้มีหมูกี่ตัวนะครับ ดูดีๆนะครับ เห็นไหมมีหมูกี่ตัวน้องๆ ดูครับ โอ้โห บรรยากาศสุดยอดเลยที่นี่ บรรยากาศสวยงามมาก นั่นคืออะไรครับ เป็ดครับ มีเป็ดกี่ตัว ใครรู้บอกทีเห็นไหมครับ เป็ดมีกี่ตัว โอ้โห พายุกำลังมาครับ ดูสิน่ะ ฝนตกแรงมากเลย ไก่อยู่ตากฝนครับไก่อะ เพื่อนๆเห็นไก่กี่ตัวครับ บอกทีสิ ไก่มันตากฝนน่ะ โอ้โห มีคนซักผ้าอยู่ครับ โอ้โห ลำธารนี่สวยมากครับ มีวัวกี่ตัวครับ เห็นวัวกันไหม ใครเห็นวัวบ้าง มันมีกี่ตัวเนี่ย ใครรู้บอกทีนะ มีวัวกี่ตัว โอ้ ฝนมาอีกแล้วครับ วันนี้ฝนตกอีกแล้วครับ ดูสิครับ มีคนอยู่กี่คนครับบ้านหลังนี้ ดูยายแกทำอะไร ฝนตกแกก็ฝัดไอ้นี่เฉยเลย มีอยู่กี่คนเนี่ยหลังเนี้ย